สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถสำรวจไปสำรวจกลางซอยสักหน่อยครับผม เราไปดูกันเลยครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปสำรวจเล่นกันในกลางซอยนะครับผม เราติดตั้งแบตนะครับ ผมใช้แบตเป็นตัวนี้นะ สี่พันสองร้อย ก็ที่ ตัวรีโมทนะครับ เดี๋ยวต้องติด ตัว เป็นตัวนี้นะครับ ก็ใส่เสาซะหน่อย เพื่อความเท่ ครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบระบบ กันก่อนนะครับ ระบบของรถสำรวจครับ เปิดตัว control นะครับ แล้วก็เปิดตัวกล้องนะครับ ครับ ก็ นี่ต้องสแกนก่อนนะครับ สแกนปุ๊บ รอสักครู่ครับผมกำลังสแกน อ่ะ เจอแล้วครับเนี่ยครับ กล้องเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองปรับหมุน ซ้ายหรือขวาดูครับ นี่ครับ ก็นี่ครับ โอเคครับ กดเงยได้นะครับ รถซ้ายรถขวาเนี่ยทำงานพร้อมนะครับ พร้อมลุยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอานี่ครับ กล้อง โทรศัพท์ครับ ติดรถไปเลยครับผม ไว้ ถ่ายภาพที่คมชัดนะครับ แล้วเราใช้กล้อง เอฟ พี วี เนี่ย ไว้ดูระยะไกลเฉยครับผม พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ปั่นจักรยานไปด้วยครับ นี่ครับ เราถึงเป้าหมายการสำรวจของเราแล้วครับ เราจะไปเนี่ยครับ บุก ลองเข้าป่าไปเลยครับว่า มันจะมี อีหยังอยู่ข้างในครับเนี่ยครับ นี่ฮะ เขาใช้เป็นวายเลยครับ โอ้โห แจ่มเลยครับ กล้องพร้อมสำรวจแล้วครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยครับ โอ้โหเด้งมากเลยครับ นี่ครับ กล้องหมุนได้อ่าหมุนได้นะครับผมเนี่ย โอ้โหครับเผื่อ มองพิกัดซ้ายพิกัดขวานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ มันลุยเข้าไปเลยครับเนี่ย ไม่รู้ มีอะไรบ้างครับแถวนั้น ไปไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวกลับไปวิ่งบนถนนก่อนนะครับ ล้มเลิกภารกิจเข้าป่าก่อนนะครับ โอเคครับเราเปลี่ยนแผนไปวิ่งสำรวจบนถนนในซอยนะครับไปเรื่อยๆแล้วครับผม เอาละครับเพื่อนตอนนี้เราเจอบ้านหลังนึงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจดูแลความปลอดภัยของบ้านในซอยก่อนนะครับผม เอาครับเราเจอเจ้าของบ้านนะครับคุณลุงครับเป็นไงบ้างครับทุกอย่างปกติดีไหมครับผมผมมาลาดตระเวนครับผม ครับลุงแกบอกว่าสบายดีไม่ต้องห่วงปลอดภัยหายห่วงไปสำรวจต่อได้เลยครับ เอาครับเราพบรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับผมจอดอยู่นอกรั้วครับผม เป็นไงบ้างครับคุณมอเตอร์ไซค์ อ้าวคุณลุงยังอยู่เลยครับผม เดี๋ยวไปสอบถามกันครับเผื่อมีอะไรให้ช่วยครับ มีอะไรให้รถสำรวจรับใช้ไหมครับคุณลุง ไปแล้วครับลุงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับ
อ้าว อ้าว
อืมทางครับผม
โอ้โหมันขับไปที่ไกลวะ
ได้ถ้าเป็นทางที่โล่งก็ได้ไกลเลยครับ เป็นสี่ร้อยห้าร้อยเมตรครับ
อืม อ้าวไม่มีที่นั่นแล้วก็ ที่วางของ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวทำเป็นกระบะใช่ไหม กระบะใส่ของ เดี๋ยวต้องทำเป็นกระบะใส่ของ
แกลองดูนะ
คุณลุงแกเดินตามมาด้วยครับ สงสัยจะชอบครับ เอาครับเพื่อนๆเราเจอเพื่อนร่วมเดินทางแล้วครับผม เดี๋ยวเราตามเขาไปกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนร่วมเดินทางเราพบอะไรบางอย่างครับ อ๋อไม่มีอะไรครับแวะปั๊มเฉยๆครับ กลับมาครับผม รถสำรวจของเราครับ รถสำรวจสุดซอยครับผม นี่โห กลับมาเรียบร้อยครับ กลับมาฐานปฏิบัติการเรียบร้อยครับ นี่ครับ กลับมาฐานปฏิบัติการเรียบร้อยครับ